สวัสดีครับ ก็วันนี้ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง เราได้ จัดงานพิธีมอบประกาศเกียรติคุณบัตรให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้สถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสองครับ ซึ่งปีนี้ได้จัดขึ้นเป็นปีที่สามแล้วนะครับสาเหตุของการจัดงานหรือว่าเหตุผลหรือว่าที่มาของการจัดงาน ก็คือเราเห็นว่าตั้งแต่กระทรวงศึกษาธิการได้จัดงานผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่กระทรวงศึกษาธิการนั้นถือว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ได้ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ที่มีคุณานุปการแก่สถานศึกษาก็เลยนำมาจำลองนะครับโดยใช้หลักการคัดเลือกเกณฑ์การคัดเลือกล้อมาจากของกระทรวงศึกษาธิการนั่นก็คือผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่โรงเรียนในสังกัดสระบุรีเขตสองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านการบริจาคทรัพย์สินการช่วยเหลือทางด้านงานวิชาการการเป็นคณะกรรมการการเป็นอนุกรรมการการบริจาคกำลังแรงงานหรือกำลังความคิดต่างๆก็สามารถส่งเข้ามาเพื่อที่จะได้รับประกาศเกียรติคุณบัตรได้ ใน การนี้เราให้เอกสิทธิ์ของโรงเรียนโดยตรงนะครับนั่นก็คือไม่ต้องมาคัดเลือกระดับเขตอีกเมื่อโรงเรียนพิจารณามาอย่างไรก็ก็ถือว่าผ่านการพิจารณาของโรงเรียน การจัดงานก็โดยการใช้เชิญมาที่นี่ทั้งหมดนะครับทั้งหมดแล้วก็มอบเกียรติบัตรให้กับทุกๆท่านแล้วก็ทำการถ่ายรูปเพื่อที่จะเป็นที่ระลึกนะครับ ในช่วงสามปีที่เราจัดมาเราจะเห็นว่าหลังจากที่ปีแรกที่จัดนะครับก็จะทำให้มีผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษาในสังกัดเพิ่มมากขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากสำนักงานเขตเองลงทุนงบประมาณในแต่ละปีไม่เกิน สามหมื่น บาทก็สามารถจัดงานชิ้นนี้ได้ในปีนี้ก็ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบห้าโรงเรียนก็ส่งผู้ทำคุณประโยชน์มาเพื่อรับประกาศเกียรติคุณบัตรครบทุกโรงเรียนนะครับก็หวังว่ากิจกรรมนี้จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สามารถ เป็นต้นแบบให้กับเขตอื่นที่ยังไม่เริ่มดำเนินการได้นำไปต่อยอดนะครับพัฒนาต่อเพื่อที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาการศึกษาของแต่ละโรงเรียนในสังกัดได้ครับขอบคุณมากครับ
รู้สึกภูมิใจครับว่าวันนี้ได้มีโอกาสที่ทางเขต ได้เชิดชูเกียรตินะครับ จริงๆแล้วผมกับ ท่านผอ.นี่ก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมนะครับ ที่ได้ที่มาที่ไปของวันนี้เพราะว่า ถูกขอร้องบอกว่า ว่าบ้านพักครูเนี่ย ทาง เดือดร้อนน้ำท่วมก็เลยไปปรับปรุงบ้านพักครูให้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละถึงได้รับเชิดชูเกียรติครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ในฐานะของตัวแทนของบริษัทปูนซีเมนต์ ที วี ไอ โพลีนจำกัดมหาชนนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านสุดสาครท่านผู้อำนวยการสปปเขตสองที่ได้ให้เกียรติบริษัท ที วี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน ได้รับเกียรติคุณเกียรติบัตรนะคะในเรื่องของบริษัท ที วี ไอ ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับ สถานศึกษาในเขตสปปเขตสองนะคะ ก็ขอขอบขอบพระคุณที่ ได้ผ่านการคัดเลือกโดยเฉพาะบริษัท ที วี ไอ ซึ่ง นำโดยท่านประชัยเรียวไพรัตน์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท ที วี ไอ โพลินจำกัดมหาชนท่านก็มีนโยบายเกี่ยวกับทางด้านการศึกษาและและก็ยังอื่นๆด้วยซึ่งบริษัท ที วี ไอ เนี่ยก็ได้อยู่ร่วมกับสังคมคือการทำ ซี เอส อาร์ กับสังคมมาตลอดระยะเวลาก็ณตอนนี้ก็น่าจะเกือบสี่สิบปีแล้วท่านประชัยเรียกไพรัตน์ท่านก็ สนับสนุนและก็เป็นห่วงเป็นใย ประชาชนที่อยู่ในเขต โดยเฉพาะจังหวัดสระบุรีนะคะท่านก็ทำ ก็เรียกสนับสนุนทุกทุกประการนะคะก็ขอขอบคุณท่านสุดสาครนะคะที่ได้ให้เกียรติบริษัท ที วี ไอ โพลินจำกัดมหาชนได้มอบ ประกาศเกียรติคุณให้ในเรื่องของการทำคุณประโยชน์นะคะขอบคุณค่ะ